วันนี้ช่วงเช้ารอบแรกลมไม่ค่อยแรงค่ะ ก็มีโอกาสตีเข้าไปใกล้ แล้วก็มีโอกาสได้เบอร์ดี้เยอะหน่อย ส่วนรอบหลังเนี่ย ลมก็เพิ่งจะ มาแล้วก็ ช่วงรอบหลังเนี่ยพาร์สามพาอะไรเงี้ยก็ไม่ง่ายเพราะเป็นพาร์สามค่อนข้างไกล แล้วก็เล่นยากนิดนึง แต่ว่าก็มีเสียโบกี้กับดับเบิลแต่ก็กลับเข้ามาได้อีเวนรอบหลังค่ะ โดยส่วนตัวคิดว่าหลุม10ก็เป็นพาร์สามที่พาร์สี่ค่อนข้างไกล แล้วก็ ด้วยลมด้วยแล้วมีลมเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีหลายหลุมพาร์สามอะไรเงี้ยค่ะ ค่อนข้างจะไกล แล้วก็ พอมีลมมีอะไรก็เล่นยากขึ้นค่ะรอบหลัง รู้สึกดีค่ะที่ได้กลับมาสกอตแลนด์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ อย่างที่บอกคืออย่างที่รู้กันก็คือมี memory ดีๆที่นี่ค่ะก็ มีเพื่อนบางคนเขาก็ทักว่าอุ้ยจัสมินชอบสกอตแลนด์อะไรเงี้ยเล่นดีที่นี่แล้วก็เราก็ยิ้มแล้วก็ เราก็สนุกไปด้วยแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะแต่วันนี้ก็ผลงานออกมาโอเคค่ะ